สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Line Rangers กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาเปิดกาชาตามล่าโคลโบ Goblin Slayer นะครับผมก็เป็นโคลโบประจำเดือนมิถุนายนนะครับ เป็นโคลโบที่ดังเลยทีเดียวนะครับผมในหมู่นะครับผมในหมู่คนส่วนใหญ่นะ ก็บางคนอาจจะไม่รู้จักเนาะแต่ผมรู้จักอยู่นะครับผมแต่ว่าไม่ได้เข้าไปดูนะครับ ก็ได้นักธนู High Elf 8ดาวนะครับผมฟรีนะเป็นตัวละครแจกฟรีนะครับ มันจะมีใน step พิเศษด่านโคลโบ Goblin Slayer นะครับผม นี่นะครับก็สามารถลุ้นได้เลยนะ แล้วก็ตั๋วกาชาอีก5ใบส่วนผมก็รับไปนะ ผมรับแล้วนะครับผม แล้วก็เปิดไปด้วยเปิด test ดวงก็ไม่ได้อยู่ดีครับผม เดี๋ยวจะมาเปิดสัก 2,100 ruby นะครับไอดีนี้เป็นไอดีไก่บี้ของผม ก็เดี๋ยวจะมาเปิดเพราะว่าเปิดเล่นๆครับผมเปิดเล่นๆทดสอบดวงนะครับ ที่จริงไม่ได้เปิดเล่นๆหรอกอยากได้นะครับ โอเคมา โคลโบนี้ผมได้อ่าน skill คร่าวๆแล้ว รู้สึกว่ามันจะมีผมรู้สึกว่า Goblin Slayer กับนักบวชหญิงเนี่ยจะเก่งนะครับ แต่ผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันเก่งแค่ไหน เพราะว่ายังไม่ได้ จับตัวมันมาเลยนะครับ ยังไม่ได้เปิดหามันเลย แล้วก็ไม่เคยได้เล่นของมันนะครับ ส่วน2ตัวนี้ก็ธรรมดาธรรมดาครับผม แต่ก็อาจจะมีอะไรแฝงอยู่ก็ได้ ใครจะไปรู้กันนะครับ เผื่อมันจะเก่งขึ้นมามันก็เก่งเลยนะ โอเค อยากได้2ตัวนี้ครับผม นักบวชหญิงกับ Goblin Slayer นะครับ มาเปิด 2,100 Ruby เลยนะ แล้วก็จะเปิดกล่องการันตีด้วย1รอบ ก็ถือว่าดีมากๆด้วยนะครับ มา นักผจญภัยมือใหม่ นักบวชหญิงนะครับ แล้วก็ นักผจญภัยยศเงิน Goblin Slayer 2ตัวนี้จงมา ต้องมาแล้วแหละครับผม ขอช้าๆ ต้องเปิดช้าๆ โอเค ลุย <laughs> ที่เผลอพี่เผลอนะครับ รอบนี้มันต้องมา มันต้องได้ ขอนักบวชหญิงกับ Goblin Slayer 2ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอามาหมดเลยก็ได้ เทพีเวนัสโคนี่ โอ้โห เรียบร้อยครับผม ตัวแรก ไดโนเสาร์โคนี่ อันนี้มันแก๊งโคนี่หรือเปล่าเนี่ย ที่จริงว่าจะเปิดตอนเพิ่มโอกาสจับคู่นะ แต่ว่าไอดีนี้ผมเปิดเล่นๆก็ได้ ไม่ได้เอามาเป็นไอดีเล่นจริงๆจังๆนะครับ เพราะว่ามาเก็บไก่บี้แล้วก็สุ่มเล่นนะครับ ตอนโคลโบมานะ แล้วก็สุ่มเลย Red Cap Edward โอ้โห เรียบร้อย เดนนิส นี่มัน รวมขบวนการเกลือหรือเปล่าเนี่ย คือแต่ละตัวนี่คือได้เยอะมากนะ เฮ้ย มาว่ะ มาว่ะคุณผู้ชม นักบวชริชาร์ด เฮ้ย รอบแรกมาเลยครับผม สุดยอดมา double ไหมแบบเผื่อตัวลุงหนวดมาโอ้โหรักษาการไหมไม่เป็นไรครับผม ได้มาตัวหนึ่งเลยนะนาวิกโยธินมูน โอเคครับนี่ไงนักบวชริชาร์ดนะครับก็ skill ที่1เป็นพลังชีวิต 300% เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 120% นะครับผมก็เพิ่มพลังชีวิต 300 แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 120% เนาะ skill ที่2ก็ damage 2,600 นะครับผม26 เท่าแล้วก็ความเร็วการโจมตีของศัตรู ลบ 30% ก็เป็นพวกลบ ไม่ให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะศัตรูใช้พวก skill หรือว่าตีน้อยลงนะครับ damage น้อยลงอะไรประมาณนี้แล้วก็ critical น้อยลงนะครับ แล้วก็ความเร็วในการโจมตีน้อยลงด้วยนะ ส่วน hyper ก็ damage 32 เท่าเนาะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็มีโจมตีครั้งสุดท้ายนะครับผม Last Attack นะก็แปลกเนาะมันมีในโคลโบด้วยนะ มันจะมีอัปเดต patch ใหญ่หรือเปล่าเนี่ยอยู่เฉยๆก็มาใส่ให้เลยนะอาจจะมีแบบอะไรก็ได้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันลางสังหรณ์พิเศษไม่รู้นะครับโอเค Goblin Slayer นะครับเป็นกลุ่มมา สุดยอดครับผมเหลืออีก3ตัวที่ผมต้องตามล่าให้ได้ลุย มา ยาวๆครับผมคลิปนี้ยาวๆเปิดไปเพลินๆครับผม7รอบ คืออยากได้มาก อยากได้นักบวชหญิงคือนักบวชหญิงน่ารักมากกับ Goblin Slayer คือหล่อเท่เหล่ท่อมากนะครับ แล้วเดี๋ยวปฐมตอนนี้นี่ใช้ไม่ได้ครับผม บ๊อบแชมเปี้ยนเกินอันนี้คือเกินไปนะครับผม อันนี้เนี่ยคือมันใช้อะไรไม่ได้เลยนะแร่ ก็เยอะตัวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็ <laughs> เอามาย่อยได้เป็นแร่นะคนนี้เรือเป็ดอีกแล้วอ่ะ คือแก๊งโคนี่มาให้หมดเลยหรือเปล่าเนี่ย มูนเชคสเปียร์โอ้โหตัวยุคดึกดำบรรพ์นะครับผมยุคดึกดำบรรพ์เลยนะ ซันลี่ตะบองเพชรเฮ้ยขอนักบวชหญิงเหอะขอร้อง โอ้โหนักบูไซมอนโอ้โห ไซมอนมาทีไรผมสังหรณ์ใจไม่ดีทุกทีแล้วมันก็ไม่ได้ฮันนี่เว้ยแข็งแกร่งเรียบร้อยครับผมรอบนี้ มันต้องเอาตัวแบบตัวหลอกล่อมาหรือเปล่าแบบ เอาริชาร์ดแมนอะไรมาแบบเนี้ย แบบเนี้ยนะครับผม บอกว่าเฮ้ยพวกแบบให้นักบวชริชาร์ดเนี่ยคือเรียกพวกมาพวก ชาแมนดอฟแล้วก็นักบวชหญิงแล้วก็กอบลินสเลเยอร์นะครับ ขอเถอะขอร้อง อยากได้แบบอยากเปิด collabo ครบหมดเลยอ่ะแบบ 2,100 ruby คือเปิดได้หมดเลยอ่ะแบบ ไม่ต้องมาเปิดอีกอะครับ โอ้โหบราวนี่นักสะสม แต่ก็คาดหวังสูงเกินไปก็ไม่ดีนะครับเพราะว่า มันยังไม่เพิ่มโอกาสจับคู่อันนี้เป็นแค่ เพิ่มโอกาสธรรมดา4ตัว เซรีตะบองเพชรมาซ้ำอีกแล้ว ขบวนการ7ดาวหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหไม้ โอ้โหไอ้ไม้ไอ้นี่นี่มาอีกแล้ว โอ้โหโคนี่โอ้โหตระกูลโคนี่มาหมดเลยคุณผู้ชม โคนี่อีกแล้วอ่ะโอ้โหมีแต่โคนี่โคนี่เอานักบวชหญิงมาเถอะโอ้โหบราวนี่ พูดแล้วหิวเลยอยากกินบราวนี่ให้หมดแต่ว่าอันนี้เนี่ยเอา กินไม่ได้มันเกลือล้อเล่น โอ้โห เกิน โอ้โหมูซูเปอร์ฮีโร่เอามาทำไมเนี่ยเอามาก็เป็นแค่ตัวกันบิน อยากได้ตัวคาราโบโอ้โหซ้ำด้วยเด็ดแต่เนาะโอ้โห เรียบร้อยครับผมขบวนการ7ดาวแถม8ดาวอันต้าตัวที่ไม่ดีมาให้ ต้องยกเลิกกี่ครั้งเนี่ย ยกเลิกประมาณ3 4 4ประมาณ 3-4 รอบแล้วกันเพราะว่ามันมีอยู่4ตัวเผื่อมันได้นักบวชหญิงนะครับผม อยากได้ Goblin Slayer กับนักบวชหญิงมาก ขอเถอะ ขอเถอะโอ้โหโอ้โหตระกูลโคนี่ นี่มันตระกูลโคนี่ชัดๆคุณผู้ชมมาให้หมดเลยไหม โคนี่เล่นน้ำมาร์ชเมลโล่บาวโอ้โหตระกูลบาวก็มาครับผม โอ้โหตัวนี้ก็เป็นตัวที่ใช้ได้อยู่นะก็ มันเล่นใน PP ได้อยู่นะครับแต่ว่าต้องมีเกมดีๆกับต้องปั้นให้ max ด้วย โอ้โหตระกูลโคนี่มาอีกแล้วโคนี่เป็นอะไรกับผมมากหรือเปล่าเนี่ย ฮันโอ้โหไอ้นี่ก็อีกตัวนะครับผมอีกตัว โอ้โห7ดาวยังรู้ว่าเลยอ่ะบราวนี่โอ้โห อยากทุบมาก โอ้โหไอ้นี่มา 3-4 รอบเลยหรือเปล่าวะเนี่ยคือมันมาบ่อยมากคุณผู้ชม เอามาทำไมเนี่ย มูนักมายากลโอ้โหอันนี้คือตัวเกลือตัวใหม่นะครับตัวเกลือตัวใหม่เลย เฮ้ย นักบวชหญิงอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหอันนี้ตัวยุคดึกดำบรรพ์แต่ว่าแปรธาตุเป็นแปรผันมาเป็นร่างอัลตร้า เรียบร้อยครับผมขบวนการ7ดาวแถมกับ8ดาวอัลต้าตัวที่ใช้ไม่ได้มาเหมือนเดิม อีก3รอบครับคุณผู้ชม ได้แค่ริชาร์ดแมนตัวเดียวอ่ะนักบวชริชาร์ดไม่ใช่ริชาร์ดแมน <laughs> ผมได้เรียกผิดตลอด นักบวชหญิง นักบวชหญิงอยู่ไหนกับ Goblin Slayer ขอร้องอยากได้มากคือมันเท่มากกับ มันเท่นะ Goblin Slayer นักบวชหญิงก็แบบน่ารักมาก โหได้ปรมาจารย์ดัมบี้เอามาทำไมเนี่ยโคนี่โอ้โหตระกูลโคนี่มาหมดแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห โอ้โหขบวนการ7ดาวหรือเปล่าวะเนี่ยแก่เจ้าสำราญเอามาทำไมเนี่ยตัวแจกฟรีหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหบราวช็อตเคตระกูลบราวมาอีกรอบ เฮ้ย7ดาวเยอะมากเลยคุณผู้ชมผมแนะนำนะให้เปิดตอนจับคู่ดีกว่านะครับผมอย่ามือลั่นแบบผมนะ ที่จริงผมไม่ได้มือลั่นหรอกเก๊อยากมาสุ่มแบบทดสอบดวงตัวเองนะครับ พิโก้โอ้โหขบวนการ7ดาว โอ้โห กอบลินสเลเยอร์โอ้โหซูเปอร์7ดาวอันนี้คือหาได้สบายๆเอามาทำไมในกาชาเนี่ย แม่เจ้า ซีครับเอ็ดเวิร์ดตัวนี้โอ้โห เรียบร้อยครับคุณผู้ชมขบวนการ8ดาวแถมมา1ตัวกับ7ดาวอีก5 7 5 6ตัว เดี๋ยวนะอันนี้มันล็อกไว้หรือเปล่าเนี่ยคือ7ดาวมาอีก6ตัว8ดาวไม่แค่ตัวเดียว เดี๋ยวนะ เอาเข้าใหม่ก่อน นักบอลริชาร์ดเรียกเพื่อนมาทีสิอยากได้มากเลย2ตัวนี้เนี่ย มา รอบรองสุดท้ายครับผม พี่เผลอโอ้โหพี่โก้ริมหาดตัวนี้ก็มาอีกแล้ว โอ้โหบราวครูฝึกทหารเรียบร้อยครับผม โอ้โหมูลอัศวินชั้นต้นมาให้หมดเลยเนี่ยมาให้หมดอะตัวเกลือเนี่ยโอ้โหมูลนักรบมาทั้งล่าง7ดาว8ดาวแล้วก็8ดาวอันต้าแม่เจ้า โคนี่ดังโกะโอ้โหตระกูลโคนี่มาอีกแล้ว โอ้โห ถ้าโคจิไม่เกลือก็ไม่ใช่โคจินะครับผม เทพีวีนัสตระกูลโคนี่มาอีกแล้ว โอ้โหเทพีอลิสโอ้โห สุดยอดเลยครับผมตระกูลโคนี่มาให้หมดเลยไหม โคนี่มาให้หมดเลยอ่ะ เรียบร้อยเลยครับผมรอบนี้โอ้โห นักบวชหญิง มา รอบนี้ ขอเหอะ ขอสักอีกหนึ่งตัวก็ได้อะ คือแบบ ถ้าไปสุ่มถ้าเกิดว่าผมสุ่มการันตีแล้วก็ได้ นักบวชริชาอีกนะผมบอกไว้เลยว่าผมแบบ ค่อยเปิดแล้วกันแบบรอจับคู่เลยอ่ะผมจะไม่เปิดเลยครับ อันนี้ก็ตระกูลโคนี่อีกแล้วโอ้โหบาวหัวขโมยตระกูลบาว ได้เยอะมากเลยคุณผู้ชม ตระกูลบาวตระกูลโคนี่นี่ได้เยอะมากอะ มูลผีจีนโอ้โห เอามาทำไมเนี่ยตัวการบิน ตระกูลมูลก็มานะครับบราวโพไซดอนโอ้โห โอ้โห นักบวชริชาร์ด มาอีกแล้วอีกตัวหนึ่ง โอ้โหซาแมนดอฟโอ้ยควรจะดีไปควรจะดีใจหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหมาเลย มันมาคุณผู้ชมมันมา2ตัวเลยในรอบสุดท้ายแต่ว่ามันได้ซ้ำตัวหนึ่งแล้วก็ชาแมนดอฟ โอเคนักบวชหญิงกับกอบลินสเลเยอร์ไม่มาคุณผู้ชมเราไปลุ้นในการันตีดีกว่า คือมันมาทรงแบบเนี้ยผมรู้สึกว่าทำแม่งว่ะมันเหมือนจะได้ชาแมนดอฟกับนักบวชริชาร์ดในการันตีเลยว่ะ โอเค คือได้ซ้ำมา2ตัวว่ะคุณผู้ชมได้ซ้ำมา2ตัว มา ขอ ผมรู้สึกว่า texture ในการเปิดเขาเรียกว่า เอฟเฟกต์ในการเปิดมันจะไม่มีกล่องเลยนะมันจะแบบรับแล้วก็มันจะดูให้เลยนะครับมันจะแบบปิ้งทะแด้ไหมเลยอะอะไรแบบนี้ เดี๋ยวจะกดแบบรอจังหวะก่อนแล้วสักนับ 5 วิอยากได้ Goblin Slayer กับนักบวชหญิง 1 2 3 4 5โอ้โหบ้าแล้วผมบ้าแล้วผมบ้าแล้วโอ้โหชาแมนดอฟ โอ้โหทำไมเวลาผมเปิดทำไมผมได้แต่ตัวซ้ำวะคือผมเป็น <sighs> โอ้โหเกินคือตอนที่ผมเปิดชินจังอ่ะผมได้ครบเซตใช่ไหมแล้วผมก็ได้ตัวซ้ำเนเน่จัง มาโคโลโบนี้ผมได้ตัวซ้ำ2ตัวเลยเว้ยเนี่ยคือดูเอาละกันความเกลือของโคจินะ คือนักบวชหญิงกับ Goblin Slayer ไม่มาเลยอ่ะคือเอามาทำไมเนี่ยเอามาทำไมเนี่ย2ตัวเนี่ย <laughs> โอ้ my god โอเคครับผมก็เปิดเป็นที่เรียบร้อย 2,100 รูบี้ แนะนำนะแนะนำให้เปิดตอนจับคู่ดีกว่านะครับอย่ามาเปิดเหมือนผมนะเพราะว่ามันจะเกลือแบบนี้แหละนะครับ เกินนะครับผมเกินไปนะบางทีแบบเกินมากๆอ่ะเกินมากๆนะครับคือมันเกินไปจริงๆ โอ้โห อ่ะกบแดงมีเท่าไหร่มี10ตัว กบ hyper ล่ะกบ hyper มี3อันนี้ก็ไม่น่าจะได้เล่นแล้วนะครับผมอาจจะรีทิ้งนะครับ โอ้โห เดี๋ยวปั้นอ่ะเอาแบบปั้นเป็น max สักหนึ่งสัก2ตัวแล้วกัน อ่ะ โอ้โหเกินไปนะแบบเกินไปจริงๆแบบเกินไปมากๆนะครับ คือขนาดการันตีผมยังได้ซ้ำอ่ะขนาดการันตีผมยังได้ซ้ำในกาชาผมก็ยังได้ซ้ำ คือตัวมันคือผมอยากได้นักบวชหญิงอ่ะคือมันน่ารักมากกับ Goblin Slayer แต่มันไม่ได้คุณผู้ชมคือมันได้แบบเนี้ยคือคิดเอาละกันนะครับ ใครที่จะตัดสินใจเปิดนะ แนะนำว่า เปิดตอนจับคู่ดีกว่า คือรอจับคู่นะGoblin Slayer กับนักบวชหญิงดีกว่านะเพราะว่า มันเป็นจับคู่ตัวเก่งนะครับผม น่าจะเป็นตัวจับคู่ตัวเก่งจริงๆนั่นแหละเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวไปดูก่อนการันตีก่อนแป๊บนึง โอเคก็ปั้นเป็น140ละ โอ้แม่เจ้า skill ก็ประมาณนี้คือผมไปอ่าน skill แล้วมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ นี่ตัวเก่งก็คือนักบวชหญิงกับ Goblin Slayer นะ โอเคนะครับผม มาประมาณนี้แล้วกันนะผมก็พอละคือมาเปิดกาชา 2,100 ruby รวดแล้วก็เปิดการันตีแล้วนะ1รอบ ได้ นักบวชริชาร์ดกับชาแมนดอฟ คือแบบได้ตัวซ้ำด้วยนะครับผมไม่ได้ Goblin Slayer กับนักบวชหญิงนะครับ แล้วก็ตัวจากฟรีนะครับตัวจากฟรีนี่ตัวนี้ คือตระกูลมูลตระกูลโคนี่คือมาหมดเลยอะนะครับ นี่ตัวจากฟรีนะครับนักธนูไฮเอลคือตัวจากฟรีอะผมรู้สึกว่าตัวนี้มันดีมากๆเลยนะ คือมันมีทั้ง damage แล้วก็เคลื่อนที่แล้วก็ความเร็วในการโจมตี ถ้า skill ที่2เนี่ยมัน buff หน้าป้อม ผมคิดว่ามันจะเป็นตัวที่ดีมากๆ แล้วผมจะเก็บใน ID สลามนะครับ ผมจะเก็บเป็น P100 นะครับใน ID สลามแบบเล่นทุกวันให้แบบเล่นทุกวันเลยนะครับ ถ้าแบบว่ามันใกล้ จะหมด collabo แล้วผมคิดว่ามันจะไม่ทันผมก็จะเอาเพชรรีเลยนะครับ คือผมชอบตัวนี้มากเลยนะ มันน่ารักมาก <laughs> โอเคครับผมมาประมาณนี้แล้วกันแล้วก็มันมีความสามารถ hyper ก็คือฟื้นฟูแร่ธาตุด้วยนะ คือมันเป็นความสามารถที่ดีมากๆเลยนะครับผม คือ ผมแบบทำไมรู้สึกว่ามันดีแปลกๆนะครับ เอามันคือแล้วก็ใช้ได้น้อยด้วยนะครับ เอามาใช้ใน PV ได้ดีด้วยนะครับ แต่ว่าครูระยะเวลาที่สร้าง Ranger ใหม่เนี่ยคือ 24 วิเลยอะคือ เยอะมากนะครับ เยอะจริงๆ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาเปิด collabo มาเปิดกาชาตามล่า collabo Goblin Slayer นะครับผมก็ตามที่เห็นครับผม สำหรับผมนะ เกลือครับผมเกลือมากๆนะครับรอเพิ่มโอกาสจับคู่ดีกว่านะครับ ก็พยายามอดทนอดกลั้นนะครับ ผมอดทนอดกลั้นนะครับ รอให้จับคู่ collabo ดีกว่าเนี่ย นักบวชหญิงกับ Goblin Slayer นะครับผมเนี่ยสองตัวนี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ขออนุญาตไปทำใจกับเกลือแป๊บหนึ่งนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย